คิดฮอดเจ้าหลายยามสายลมแว่วมา ฝากลมหนาวให้พัดไปบอกว่า อากาศหนาวแล้วนะ ให้ฟ้าวมากอด
สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆในชีวิตของตัวเองนะคะ เผื่อว่าท่านใดเนี่ยกำลังท้อแท้หมดหวัง
ทางเจ้าไป
จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ใจ เจ้าคิดฮอดคนที่กอด ในค่ำคืนนั้น เปลี่ยนผันไปเพียงเวลา
ต้นชมพูพันทิพย์ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ข้างถนนในหมู่บ้านที่ชอบมากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
แต่ใจคอยยังศรัทธา เก่าเข้า
นับวันเวลาผ่านไปนะคะ เขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ตัวเราต่างหากค่ะ ที่เปลี่ยนไปตามเวลา นึกภาพของตัวเองนะคะ ในวัยเด็กที่เติบโตมาในชนบทบ้านนอก มีชีวิตที่ต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากินเลี้ยงชีพมาเรื่อยๆ ผ่านความลำบากมาพอสมควรเลยค่ะซึ่งทุกวันนี้เราและครอบครัวนะคะ ก็ยังไม่ได้สบายเลยค่ะ แต่ก็ไม่เคยท้อเลยสักวันนะคะ ยังคงทำสวน ทำคลิป ทำช่องมะยงชิด สวนมะยงชิดรัตนานิยม เพื่อถ่ายทอดความรู้ในการปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆ ถ้า ยังไงถึงมีผู้ติดตามน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ จะทำต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ชีวิตมันก็เริ่มดีขึ้นมากๆแล้ว ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากความคิดของเราค่ะ อยากจะบอกทุกท่านนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ เราควร จัดการอย่างมากเลย ก็คือการจัดการกับความคิดของตัวเองก่อนเลยค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ รู้สึกว่าวันนี้มันเศร้ามันลำบาก มันเป็นหนี้ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรดี ที่ได้เงินเยอะๆ ให้ลองเลิกคิดไปก่อนเลยนะคะ แต่ว่าให้ลองเอาปากกากับกระดาษเนี่ยมาเขียน ว่าเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในแต่ละเดือน ในแต่ละวัน มีรายได้เท่าไหร่ และจะหาเงินเพิ่มได้ยังไง จากงานประจำที่มีก็อาจจะหาเงินเพิ่มได้ ลองเขียนดูนะคะ แล้วก็พอเขียนเสร็จก็ลงมือทำสิ่งที่เขียนที่ฝันไว้เลย แล้วก็ทำให้ได้ด้วย อันนี้ทำมาแล้วค่ะ เขียนใส่กระดาษไว้เลยค่ะ ว่าอีกสองปีเนี่ยจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ แล้วลองทำสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้มันมีเงินเพิ่มขึ้นมาให้ได้ ด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่สุจริตด้วยนะคะ ถึงมันจะไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่เราก็ถือว่าเราได้ลงมือทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ ลองตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นสำหรับชีวิตออกไปดูนะคะ แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆจะลดลงค่ะ
คิดฮอดเจ้าหลายยามสายลมแว่วมา ฝากลมหนาวให้พัดไปบอกว่า อากาศหนาวแล้วนะ ให้ฟ้าวมา
มีหลายอย่างในชีวิตเลยค่ะที่คนอื่นๆเขาทำได้แล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้
นำทางเจ้า
ให้ทุกท่านลองนะคะ ลองทำเลยค่ะ ทุกอาชีพสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้หมด อย่างที่สวนเนี่ยเป็นสวนที่อยู่ในชนบทไกลมากเลย แต่เราก็สามารถทำให้สวนเราอ่ะเป็นที่รู้จักของลูกค้าได้ มีลูกค้าหลายๆท่านรู้จักเราจาก เอ่อในช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหลายสื่อเลย ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดจากการที่เราลงมือทำค่ะ ไม่ว่าท่านจะขายของออนไลน์ จะไลฟ์สด จะขายโน่นนี่นั่น จะไม่ได้ออนไลน์ก็ได้ แค่ลงมือทำให้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสร้างรายได้ให้กับทุกๆท่านนะคะ คำว่าเป็นหนี้จะไม่มีในชีวิตอีกต่อไปเลยค่ะ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะอาจจะมีหนี้บ้างนะคะ บางคนต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เป็นหนี้ที่มันจะงอกเงยในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มันจะมีมูลค่าเพิ่มในอนาคต การซื้อที่ดินเก็บไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้เกิดกำไรในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาจัดการความคิดในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนค่อนข้าง introvert เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเราไม่ค่อยสังคมค่ะ เราไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครมาก แต่เราจะอยู่ในโลกของโซเชียลซะมากกว่านะคะ เราจะไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงอะไรมากมายนะคะ เราจะมุ่งเน้นที่ <laughs> ครอบครัวของเราค่ะ เราจะให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าครอบครัวสำคัญที่สุด เราจะทำให้ครอบครัวเราดีที่สุด แล้วก็พอย้อนกลับไปในวัยเด็กนะคะ อยากจะเล่าก่อนนิดนึงนะคะ ในวัยเด็กนะคะ มีหมอดูคนนึงนะคะ เขามาดูดวงแล้วเขาก็บอกว่าไม่ให้พ่อแม่ส่งเราเรียนหนังสือนะคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วเราจะไม่ได้ดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตั้งใจเลยค่ะ โอ้โห หมอดูคนนี้เดาแน่ๆเลยค่ะ เราก็เลยบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราให้ได้นะคะทุกวันนี้นะคะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านกับสวนนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาอยู่กับพ่อแม่นะคะ อย่างในเช้าวันหนึ่งนะคะ ก็เจอคุณน้าเนี่ยกำลังเก็บลูกหม่อนหรือว่าลูกมัลเบอรี่นะคะ ที่คุณน้าปลูกไว้นะคะ อยู่ที่สวนเนี่ยทำให้เราแบบย้อนไปถึงอดีตของเราเลยค่ะ แบบคิดทบทวนไปนะคะ ปกติเป็นคนคิดแต่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็อนาคตเท่านั้น แต่บางทีบางบางโมเมนต์น่ะ มันก็จะมีอารมณ์ที่เราแบบ เคยเป็นไหมคะแบบว่าคิดถึงความหลังคิดถึงอดีตคิดถึงว่าเอ้ยทำไมเรามาถึงวันนี้ได้ยังไงเนี่ยเออ นี่นะคะที่บ้านเนี่ยคุณนาเขาก็ปลูกเอ่อมัลเบอรี่นะคะหรือว่าลูกหม่อนไว้ มันก็อร่อยดีนะคะเป็นผลไม้ที่เปรี้ยวๆหวานๆดีค่ะ แล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพด้วยที่สวนเนี่ยทุกคนนะคะตั้งใจทำสวนแล้วก็อยากปลูกอะไรปลูกเลยค่ะไม่ต้องคิดเยอะอยากทำอะไรทำเลยแค่เราจัดการความคิดของเรานะคะ คืออยากทำอะไรต้องทำเลยลองตื่นมาเช้าๆนะคะมารับแสงแดดอุ่นๆนะคะแล้วก็ ลองคิดทบทวนดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะทำชีวิตให้ดีขึ้นยังไง หลายท่านน่ะยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปในชีวิตนะคะ ก็ลองคิดอีกครั้งค่ะลองนั่งนั่งแบบเฉยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากวางมือถือลงเราคิดอย่างเดียวค่ะว่าจะทำชีวิตตัวเองเป็นยังไงนะคะเป็นอีกคนนึงนะคะที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีพลังในการใช้ชีวิตนะคะถ้าทุกท่านมีหนี้สินอยู่หรือว่าการทำมาหากินมันยากลำบากขายยากลำบากทำงานมีอาชีพงานประจำแล้วมารู้สึกเหนื่อยท้อกับหน้าที่การงานลอง มานั่งเฉยๆค่ะแล้วคิดคิดอย่างเดียวนะคะว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตสร้างพลังใจนะคะ
ให้เรานี้นำทางเจ้าไป ยามหลับไหลให้ใจเจ้าคิดฮอดคนที่กอด ในค่ำคืนนั้น เปลี่ยนผันไปเพียงเวลา แต่ใจคอยยังศรัทธายังฮักเจ้าคือเก่าเท่าฟ้า
ที่นี่นะคะ
บ่เปลี่ยนแปล
อยากให้ดูว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่ก็คือบ้านในอดีตของเรานั่นเองค่ะในวัยเด็ก
ง
เป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆที่มีความสุขมากๆอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ตลาดแห่งนี้นะคะเป็นตลาดที่ใกล้ๆสวนนี่แหละไม่ไกลมากถ้าท่านใดนะคะมาซื้อที่ดินที่ที่ ใกล้ๆกับสวนเราก็ ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดนี้ค่ะปัจจุบันเขามีความเจริญมากขึ้นนะคะในตอนที่เราเด็กๆอ่ะมันก็จะบ้านนอกกว่านี้เยอะเลยแล้วเนี่ยเคยแบบว่ามาเล่นที่สนามเด็กเล่นแห่งเนี้ยแล้วทีนี้ทำเพื่อนหัวแตกแล้ววิ่งหนีกลับบ้านแม่ตีเลยค่ะเพราะว่าไม่รับผิดชอบนะคะไม่ยอมบอกแม่ด้วยหนีไปเที่ยวแล้วก็กลับมาโดนแม่ตีเลยค่ะ <laughs> ทำเพื่อนหัวแตก หลังจากนั้นเราก็จำเลยค่ะโอ้เราชีวิตนี้มันอะไรเนี่ย เราก็เลยตั้งใจเรียนหนังสือนะคะทุกๆวันน่ะก็จะเดินไปโรงเรียนซึ่งมันก็ไกลพอสมควรสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่ง ตอนเด็กๆอะทำงานบ้านเยอะมากจำได้ว่าต้องอาบน้ำคลองด้วยค่ะอาบน้ำในคลองที่เราเห็นเนี่ยแหละก็คือมันจะมี คลองให้เราอาบทุกๆคนเขาก็อาบน้ำคลองกันเหมือนกันนะคะใช้ชีวิตแบบยากลำบากแล้วก็อยู่ที่ตลาดแห่งเนี้ย มาตั้งแต่เด็กตอนนี้เขาพัฒนาไปแล้วนะคะตลาด นี้ก็จะเป็นตลาดในชนบทของนครนายกอะค่ะ มันเรียบง่ายสงบเงียบแล้วก็เขาก็ทำมาหากินเลี้ยงชีพกันนะคะ คือทุกคนอ่ะ ก็มีหน้าที่การงานของทุกทุกคนนะคะ ค้าขายค้าขายไปเรื่อยๆ คือเงินเยอะไม่สำคัญค่ะ แต่เรารู้ได้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยเขารู้สึกมีความสุขมากๆ เป็นตลาดนอกเมืองนะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากๆด้วย แล้วก็ อาหารราคาถูกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ขับรถผ่านไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นโรงเรียนในอดีตของเราเองค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ที่สั่งสอนให้เรา มีความคิดที่ดีมากๆ จนเป็นผู้ใหญ่ได้ในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งท่านอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า
ก็ยังรักคุณครูอยู่เสมอนะคะ
ใจ คอยยังปรารถนา เพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าช่วยเป็นพยานคอยนี้สิหักเพียงเจ้าตลอดกาลสิหักเพียงเจ้าคนเดียวให้นาน
มันมีความบังเอิญอย่างหนึ่งนะคะ คือวันนั้นน่ะไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ เขา ทำงานของเขาอยู่ที่แถวริมถนนนะคะ แล้วทีนี้เราก็เกิดความคิดขึ้นมาว่ายังมีคนที่ลำบากมากกว่าเราอีกนะคะ
เดี๋ยวนี้นำทางเจ้าไป ยามหลับไหลให้ใจ
คนที่ลำบากมากกว่าเราอ่ะ
เจ้าคิด ฮอดคนที่
เขาก็ไม่ได้ท้อเลยนะคะ ทุกคนก็ทำมาหากิน
ในค่ำคืน
ในวิถีทางชีวิตของตัวเองไป ซึ่ง ตัวเราอ่ะก็จะต้องหันกลับมามองตัวเราเองด้วยว่าเราอ่ะ ได้ทำเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ กับทุกๆสิ่งในชีวิตเลยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เวลาทำงานมันเหนื่อยแบบเหงื่อออกหรือว่าลำบากนะคะ ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้อง คอยบอกตัวเองอยู่เสมอเลยค่ะว่าสู้ๆนะ อย่าท้อนะ พ่อแม่ต้องสบาย ทุกวันนี้นะคะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยจะท้ออะไรเท่าไหร่ค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นมากเลยค่ะ รู้สึกเศร้าๆ รู้สึกบ้านเราเนาะ อย่างนี้อย่างนั้น ตอนนี้รู้สึกเลยค่ะ พอเห็นกองฟางนะคะ น้ำตาจะไหลเลยค่ะ คิดถึงวัยเด็กที่ต้องหอบฟางช่วยพ่อทำนานะคะ มันลำบากมากจริงๆในขณะที่เพื่อนๆนะคะ เขาไปวิ่งเล่นกัน แต่เราอะต้องมาทำนากับพ่อนะคะ ช่วยพ่อทำทุกอย่างเลยค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตมันก็ดีขึ้นมาก อยู่กับ แม่นะคะ อยู่กับพ่อ แล้วก็อยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองกลับมามองชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็มองไปถึงอนาคต คิดถึงอดีตให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ให้อดีตเป็นบทเรียนที่สอนใจเราว่าเราจะต้องต่อสู้ต่อไป เราจะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นยังไงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ และหวังว่าแนวความคิดในชีวิตประสบการณ์ชีวิตนี้จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ มีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถูกใจ กดถูกใจได้เลยนะคะ เราจะได้มีแรงทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าใจ คอยยังปรารถนา เพียงเจ้าคนเดียวนั้นมาสบตาให้ดวงดาราจันทราอยู่ฟ้าช่วยเป็น